นี้เดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงออฟฟิศนะครับโตเกียวมิวสิกแล้ว ก็ได้มานั่งยิ้มเดินผ่านก็ได้ยิ้มนะครับ เห็นความน่ารักของน้องๆแดนเซอร์ใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับเดี๋ยวจะพามาแอบดูวิธีการทำงานเบื้องหลังการซ้อมการเต้นนะครับ ผมของ
One
น้องๆแดนเซอร์หญิง นะครับผมของ
one two three four five six seven eight
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปกี่จังหวะไปกี่จังหวะ
สอง
ไปกี่จังหวะเฟื่องครูถามเฟื่องไปกี่จังหวะ
นี่นะครับ
หนึ่งสอง
ไปกี่จังหวะ ไปกี่จังหวะ กี่จังหวะ
หมายถึงจะพัฒนาใช่ไหมคะ
ท่าละกี่จังหวะครับ
แปด
ซ้อมนะครับเร่งมือเพราะว่าจะเปิดวงวันที่
ฮะ
8 ตุลาคมแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าแปด
สองค่ะ
เปิดวง 8 ตุลาต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะนะคะ
ถูกต้อง
สอง
ปะ one one two three four five six seven eight go one two three four เมื่อกี้ครูบอกว่าไปกี่จังหวะ
หนึ่ง นับช้าหรือนับเร็วช้าใช่ไหม
เมื่อกี้ครูบอกว่าไปกี่จังหวะทุกคนฟัง
สอง
ไปเรื่อยไปเรื่อยห้อง
เมื่อกี้ครูบอกว่าไปกี่จังหวะ
สองค่ะ
แล้วทำไมเฟื่องไปจังหวะเดียว
ค่ะ
จังหวะเดียวคือยังไงเนี่ยลองทำให้ดูสิครับ
หนึ่งสองค่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าสองจังหวะล่ะ
หนึ่งสองค่ะ
โอเค one one two three four and five six seven eight go one two three four
ไปห้าใช่ไหม ห้า หนึ่งสอง ห้าหก แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฟันมือแข็งแรง
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปด
and one two hold up 6 7 let's go
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
ตักตัก
เดี๋ยวคนละเพลงคนละเพลง
คนละเพลงอันนี้หน้ากระดาน
คนละเพลงคนละเพลง
อันนี้หน้ากระดาน
หน้ากระดานที่เดินมา4
อันนี้
8ไงคะที่รักเอาเร็วอย่าสลวน
หันห้า
ไปเดินมาใหม่เมื่อกี้จาก blocking เมื่อกี้นี้ค่ะเร็ว
ตัวอะไรจ้ะ
one
ตอนหนูนะหนึ่งสองสามสี่สองห้า
ตั้ง สไลด์5ตั้ง6นะคะ
เต้นสามมือจอยตัวนี้
สไลด์5ตั้ง6
แต่อะไร
เต้นสามมือจอยแล้ว
one two three four and five six seven eight slow
สองสามสี่ห้าหก
ฟันมือแข็งแรง hip beat
สองสาม
ตบสั้นแล้วลง and
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
and 5 6 7 let's go ลุกมาดีๆ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
4 2 3 4หัน 5 6 7 let's go and one and three and five and seven one three five and seven and one three five and seven foot turn 2 3 4 5 6 7ไป1
ห้าหกเจ็ด
5 6 7 8 go
หนึ่งสอง
แขนขนาน
ห้าหกเจ็ด
ปุยแขนไม่ขนานเลยมองไปทำไม
ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด
And one แขนขนาน
ห้าหก
Go go
ห้าหกเจ็ด
Foot turn
หนึ่ง
ช่วยกัน
เราไม่เต้นต่อ
ท่อนฮุกไม่มีรอบสองมีแค่ rolling เดียวแปดเดียวเข้าใจไหมคะ
หนึ่ง
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เอาใหม่ ห้า ท่อนฮุก five six seven eight go
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่ง
แขนขนานตรง
ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ๆเวียนเจ็ดแปดหนึ่งเอียงหัว
ห้าหกเจ็ด
One two
สามสี่
นี่ นี่ศอก
หนึ่งสอง
แขนขนาน
ห้าหก
แขนขนาน and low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  foot turn สองสาม pose ห้าหกเจ็ด hit ไป go one go two go
สามสี่
and
ห้าหก
เจ็ด and swing swing
สามสี่ยกห้าสอง
หกเจ็ด let's go
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก